สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อเนื่องจากเมื่อวานในหัวข้อของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะอ่าซึ่งวันนี้เราจะทำแบบฝึกในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะอ่าข้อสองเขาบอกว่าจงแสดงวิธีคิด นะคะ ในข้อย่อยที่หนึ่งนะยี่สิบเจ็ดบวกจำนวนใดได้เท่ากับ สี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด บวกจำนวนใดได้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะคะอ่านักเรียนเรามาหาความสัมพันธ์ เรามาหาค่าโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะอ่า ผลรวม สี่สิบสี่ นะคะ เกิดจากอ่า ยี่สิบเจ็ด บวกจำนวนใดก็ไม่รู้นะ ได้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะอ่าเราหาค่าโดยใช้วิธีการอ่านำ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นตัวตั้ง ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่หน่วยนะคะ เลขหน่วย นะคะ แล้วก็เลขหลักสิบนะคะ ตั้งให้ตรงกันนะคะอ่าสี่ หน่วยสี่หน่วย ลบออกเจ็ดหน่วยนะ ซึ่งไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าสี่นั้นมีค่าน้อยกว่าเจ็ดนะคะ ดังนั้นจึงต้องมากระจายนะคะ ออกจากจำนวนสี่นะ สี่สิบกระจายออกไปหนึ่งสิบนะคะ อ่านำมีอยู่แล้วสี่หน่วยนะคะ กระจายมาหนึ่ง สิบก็คือหนึ่ง สิบหน่วยย่อยนะคะ มารวมกับสี่ก็เป็นสิบสี่นะคะ อ่าสี่กระจายออกไปแล้วหนึ่งนะคะ สี่สิบกระจายออกไปแล้วหนึ่งสิบก็เหลืออยู่สามสิบนะคะ อ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะลบได้แล้วนะคะ สิบสี่ลบออกเจ็ดนะคะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ลบออกเจ็ดก็เหลือเจ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้สามสิบลบออกสองสิบก็เหลือหนึ่งสิบนะคะคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ สิบเจ็ด นะคะ ในข้อถัดไปนะคะเราก็จะใช้วิธีหลักการเดียวกันนะคะ ก็คือการหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ในข้อต่อไปนะ จำนวนสองจำนวนนะคะ รวมกันแล้วได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ สามสิบแปดบวกจำนวนใดได้เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดนะ เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือใช้วิธีการลบนะคะ นำเจ็ดสิบเอ็ดตั้งนะคะ ลบด้วยสามสิบแปด อ่า นักเรียนก็หาคำตอบโดยการตั้งลบนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ลบด้วยสามสิบแปดนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ หนึ่งหน่วยลบแปดหน่วยนะคะ ไม่สามารถทำได้เพราะหนึ่งมีค่าน้อยกว่าแปดนะคะ ดังนั้นก็ต้องไปกระจายมาจากหลักสิบนะคะ ก็คือเจ็ดกระจายออกไปเป็นหนึ่งสิบ กระจายออกไปหนึ่งสิบ หนึ่งสิบหน่วยนะคะ ก็เป็นสิบหน่วย ซึ่งมีอยู่แล้วหนึ่งก็รวมเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เจ็ด เจ็ดสิบนะคะ กระจายออกไปแล้วหนึ่งสิบก็เหลือหกสิบนะคะ อ่า เมื่อก็สามารถที่จะลบได้แล้วนะคะ อ่า สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด หน่วย ลบแปด หน่วยนะคะ ก็เหลือสามนะคะ หกสิบ ลบสามสิบ ก็เหลือสามนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สามสิบ อ่า สามสิบสาม นั่นเองนะคะ ดังนั้น สามสิบแปด รวมกับ สามสิบสาม จึงเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ในข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียนมาดู อ่า ข้อต่อไปเนาะ อ่า ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ นักเรียนการหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนั่นเองนะคะ จำนวนใดบวกกับ ยี่สิบแปด นะคะ ได้เท่ากับ หกสิบสอง จำนวนใดบวก ยี่สิบแปด ได้เท่ากับ หกสิบสอง นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือเอา หกสิบสอง ตั้งนะคะ ลบด้วย ยี่สิบแปด นะ อ่า ให้นักเรียนดูในหลักหน่วยนะคะ สอง สองหน่วยลบแปดหน่วยไม่สามารถทำได้ เราก็ต้องมากระจายออกจากหกนะคะ หกกระจายออกไปหนึ่งสิบนะคะ ก็เป็นมีอยู่แล้วสองก็รวมเป็นสิบสองนะคะ หกกระจายไปหนึ่งนะคะ ก็เหลือห้าสิบนะคะ ดังนั้นก็สามารถลบได้แล้วนะคะ อ่า สิบสอง ลบแปดนะคะ ก็คือนับแปดจนถึงสิบสอง ก็ตอบสี่นะคะ เด็กๆ ห้า เอาออกสองเหลือสามนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็ได้เท่ากับ สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้น สามสิบสี่ บวก ยี่สิบแปด จึงเท่ากับ หกสิบสอง นะคะ นักเรียนมาดูในข้อถัดไปเนาะ ข้อถัดไปก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ การหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะ จำนวนใด นะคะบวกกับสี่สิบสี่แล้วได้คำตอบเท่ากับแปดสิบ เราก็ใช้วิธีเดิมนะคะนั่นก็คือวิธีลบนั่นเองนะคะ นำแปดสิบตั้งนะคะลบด้วยสี่สิบ สี่นะ ใช้วิธีการตั้งลบนะคะศูนย์หน่วยลบด้วยสี่ไม่สามารถทำได้นะคะก็ต้องมากระจายออกจากแปดนะคะ กระจายมาหนึ่ง สิบมีอยู่เดิมอยู่แล้วศูนย์ก็กลายเป็นสิบนะคะแปดกระจายไปแล้วหนึ่ง สิบก็เหลือเจ็ดสิบนะคะทีนี้เราก็สามารถลบได้แล้วนะคะเด็กๆนะคะมีอยู่สิบลบออกสี่เหลือหกนะคะ มีอยู่เจ็ดลบออกสี่ก็เหลือสามนะคะดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะจึงเท่ากับ สามสิบหกนั่นเองนะคะ ดังนั้นสามสิบหกบวกสี่สิบสี่จึงเท่ากับแปดสิบนะคะเด็กๆในข้อถัดไปนะให้นักเรียนดูข้อถัดไปนั้นนะ เขาให้คำตอบในจุดความสัมพันธ์นั้นเขาให้คำตอบมาแล้วว่าห้าสิบนะคะเกิดจากจำนวนใด ห้าสิบเกิดจากจำนวนใดก็ไม่รู้สองจำนวนนะคะ รวมกันแล้ว ได้เท่ากับห้าสิบนะคะยี่สิบหกรวมจำนวนใดได้เท่ากับห้าสิบนะยี่สิบหกรวมกับจำนวนใดได้เท่ากับห้าสิบใช้วิธีการเดิมนะคะให้นักเรียนนำห้าสิบตั้งนะคะลบด้วยยี่สิบหกเนาะ ศูนย์หน่วยลบหกหน่วยไม่ได้นะคะลบไม่ได้เพราะว่าศูนย์มีค่าน้อยกว่าหกดังนั้นกระจายมาจากหลักสิบนะคะ กระจายมาหนึ่ง สิบมีเดิมมีอยู่แล้วศูนย์รวมเป็นสิบนะคะห้าสิบ กระจายไปแล้วหนึ่ง สิบก็เหลือสี่สิบนะคะลบได้แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะ สิบนะคะลบออกหกก็เหลือสี่ในหลักหน่วยนะคะในหลักสิบ สี่สิบลบสองสิบลบยี่สิบนะคำตอบก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือยี่สิบสี่นั่นเองนะ ในข้อถัดไปนะคะเด็กๆ หกสิบเอ็ด ลบจำนวนใดก็ไม่รู้คำตอบก็คือ สามสิบสาม หกสิบเอ็ด ลบจำนวนใดก็ไม่รู้คำตอบก็คือ สามสิบสาม ในข้อนี้นะ เราก็จะมา ย้ายข้างนะคะ เริ่มมาจากการย้ายมาว่า สามสิบสาม นะคะ บวก ช่องสี่เหลี่ยม ก็เป็น สามสิบสาม บวกจำนวนใดก็ไม่รู้ได้คำตอบเท่ากับ หกสิบเอ็ด นะ เราก็มาเขียนแผนผัง หกสิบเอ็ด นะคะ เกิดจาก สามสิบสาม บวกจำนวนใดก็ไม่รู้นะ ก็จะใช้หลักการวิธีลบเหมือนเดิมนั่นเองนะ เราก็ใช้ หกสิบเอ็ด ตั้ง ลบด้วย สามสิบสาม นะคะ หกสิบเอ็ด ตั้งลบด้วย สามสิบสาม นะ ในหลักหน่วย หนึ่งเอาออกสามไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งหน่วยมีค่าน้อยกว่าสาม ดังนั้นก็กระจายมาจากหลักสิบ เดิมมีอยู่แล้วหนึ่งกระจายมาสิบก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ หกให้กระจายไปแล้วหนึ่งก็เหลือห้าสิบนะคะ อ่า ดังนั้นลบได้แล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หน่วยลบสามหน่วยนะคะ ก็เหลืออยู่แปดหน่วยนะคะ เด็กๆ ห้า ห้าสิบออกสามสิบเหลือยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ยี่สิบแปด ดังนั้นนะคะ หกสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบแปด จึงเท่ากับ สามสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตามครูนะคะ ในข้อถัดไปนะ จำนวนใดก็ไม่รู้นะ นำมาลบกับ สามสิบหก เท่ากับ ห้าสิบเก้า จำนวนใดก็ไม่รู้นะคะ นำมาลบกับ สามสิบหก เท่ากับ ห้าสิบเก้า ในข้อนี้นะ ให้นักเรียนดูนะ จำนวนใดก็ไม่รู้เกิดจากนะ อ่า เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก สามสิบหก รวมกับ ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีบวกนั่นเองนะคะ โดยการนำ ห้าสิบเก้า นะคะ มาบวกกับ สามสิบหก ถึงจะได้ผลรวมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เก้าบวกหก อ่า ได้ สิบห้า ใส่ หลักหน่วยทดหลักสิบนะคะ ห้าบวกสาม ห้าสิบบวกสามสิบ ได้ แปดสิบ รวมกับตัวทดหนึ่งหลักสิบเป็น เก้าสิบ ซึ่งจำนวนนั้นก็คือ เก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ เด็กๆ ในข้อถัดไปก็ทำเช่นกันนะคะ ทำเช่นกันนะข้อถัดไปเขาก็ถามบอกว่าจำนวนใดก็ไม่รู้นะจำนวนใดก็ไม่รู้นะ นำมาลบออกด้วยสามสิบเจ็ดนะแล้ว มีค่าเท่ากับสามสิบเจ็ด นั่นหมายความว่า เขาให้นำนะคะสาม ซึ่งวิธีการหาคำตอบในข้อนี้เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการบวกนะคะเด็กๆโดยการนำสามสิบเจ็ดตั้งนะคะบวกด้วยสามสิบเจ็ดเพราะเราต้องการหา จำนวน ผลรวมตรงนี้นะคะสามสิบเจ็ดรวมกับสามสิบเจ็ดนะคะเจ็ดรวมกับ สามสิบเจ็ดรวมกับสามสิบเจ็ดเรามาหาคำตอบเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหลักสิบก็คือทดหนึ่งนะคะสามสิบบวกสามสิบได้หกสิบ รวมตัวทดหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะก็เป็นเจ็ดสิบสี่นั่นเองหวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะคะเด็กๆ